สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสอนทำสไลม์อีกเช่นเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำสไลม์บ่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีกาวค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นกาว TOA กับกาวน้ำใสนะคะจะเอามาผสมกันค่ะ แต่ว่าบางคนถ้าเอากาวอย่างเดียว เอากาวน้ำใสอย่างเดียวก็ได้ค่ะ กาว TOA อย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดให้มันเนื้อดีจริงๆนะคะ ก็แนะนำให้เป็นสองกาวนี้มาผสมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ช้อนตวงที่ตวงทั้งหลายแหละนะคะถ้วยตวงค่ะ ไปนั่นก็คือที่คนนั่นเองค่ะ ที่คน นะคะ ที่คนนี่ แล้วก็ตัวบีบนะคะ ช้อนโต๊ะ ตัวบีบสี นี่เป็นช้อนนะคะ ต่อไปเป็นถ้วยผสมนะคะ หรือชามนั่นเองค่ะ เป็นพวกสีและกลิ่นนะคะ ต่อมาคือโลชั่นนั่นเองค่ะ ครีมทาผิวนะคะ
ต่อมา
ก็คือสบู่อาบน้ำนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ โลชั่นเมื่อกี้ที่บอกไปก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มาเป็นกลีเซอรีนบอแลกค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ราคาอยู่ที่ 17 บาท แต่บางที่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่ากันหรือเปล่า กระปุกเก็บสไลม์ค่ะ ของตกแต่งต่างๆนะคะ กากเพชรลูกปัดอะไรพวกนี้นะคะ เริ่มทำเลยกันเลยนะคะ นี่ตอนอย่างแรกนะคะ ก็ต้องเตรียม ชามมาก่อนนะคะก็เอากาว
ต่อมา
TOA มานะคะ
แล้วก็
ช้อนตวงของเรามานะคะ เอาเป็นที่เลขมันจะเขียนว่า นี่เห็นไหมอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะมันจะเขียนว่า 1/4นะคะ เอาถ้วยนี้ค่ะ นี่ถ้วยอันนี้นะคะ มาค่ะ แรกเลยนะคะ เราก็จะเอากาว TOA ค่ะกับอันนี้นะคะมาค่ะ ก็เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะคะ แรกเลยนะคะ เราก็จะใส่ถึงขีดตรงนี้ค่ะ ครึ่งหนึ่งของถ้วยนี้นะคะ ใส่กาว TOA ไปเลยค่ะ ใส่ไปทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ใส่กาว TOA ครึ่งอันนี้นะคะ ไปทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ บอกผิดนะคะ ที่จริงต้องใส่กาว TOA ค่ะ TOA นะคะ อันนี้ค่ะ ใส่ไปทั้งหมดครึ่งหนึ่งของถ้วยอันนี้นะคะ 2 ครั้งค่ะ อันนี้ก็ครบ 2 ครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กาวน้ำใสของเราค่ะ ใส่เข้าไปเท่ากับเมื่อกี้เลยนะคะ เท่ากับกาว TOA แต่แค่ 1 ครั้งค่ะ ไปครึ่งอันเหมือนกัน ครึ่งถ้วยนี้นะคะ เทเลยค่ะ ก็1/2นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีต่อ
วิธีต่อไป
ไปนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้ตัวเดิมเลยค่ะ แล้วก็เอาโลชั่นของเรานะคะ ใส่เข้าไปในครึ่งของครึ่งไอ้เส้นอันนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของเส้นอันนี้ค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เอ๊ะยัง โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะนั้นก็ใส่สบู่เหลวไปด้วยค่ะ สบู่เหลวอันนี้นะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่เข้าไปครึ่งของโลชั่นอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็เทลงใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเทอยู่นะคะ กำลังทำให้มันออกมาให้หมด มันมีทั้งกาว TOA ที่ยังติดอยู่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัวกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะมาค่ะ เอามาผสมกับกา เอามาผสม เอากลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำอีก4ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะได้เป็นน้ำยาทำสไลม์แบบนี้เลยค่ะ ใสๆแบบนี้นะคะ ในกระปุกนี้ค่ะ
นะคะเราก็จะ
สีฟ้าอีกเส้นเช่นเดิมเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ได้สีตามต้องการแล้วนะคะ อันนี้เราใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ไปด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใส่กากเพชรไปด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเราใส่ ดาวสีส้มไปด้วยนะคะ ดาวสีส้มนี่ แล้วก็ลูกปัด3เม็ดค่ะ สีฟ้าพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่ตัวน้ำยาทำสไลม์ได้เลยนะคะ โอเค ใส่ไปสัก นิดนึงก่อนนะคะ ชึบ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  แล้วก็คนเลยค่ะ ทำจนกว่ามันจะเข้าตัวกันได้ดีเลยนะคะ นี่ทำปุ๊บก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนเลยนะคะ เนื่องจากมันมีสบู่อยู่ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็โลชั่นนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะกรีซาเรนโบว์ของเรามันก็ซึมเข้าในตัวสไลม์แต่เนื่องจากมันยังติดมืออยู่นิดๆนะคะ ก็ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ นี่แล้วก็คนๆค่ะ นี่ก็เริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่สังเกตได้ว่าเปลี่ยนช้อนนะคะ ไม่ได้ใช้ช้อนนี้มานานแสนนาน อุ้ยจิ้มฟินนะคะ เนี่ยมันยังติดมืออยู่เลยไม่อยากใส่เพิ่มเลยกลัวมันแข็งอ่ะ อุ้ยเล่นดีอะค่ะ ดูสิคะยืดมากเนื้อก็แน่นนะคะ เนี่ย ดูเสียงสิ เดี๋ยวไปทำให้มันหายติดมือก่อนนะคะ คือมันยังติดมืออยู่นิดนึงนะคะ นี่อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมยืดออกมา เนี่ยมันติดอะมันยอมหลุดเนี่ย เนี่ยอะ นะโอ้ชอบมันโดนน้ำมากเลยนะคะ เพราะพอมันโดนน้ำปุ๊บหรือนะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่มันเป็นน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ มันแบบจับสลามมันลื่นมาก แล้วพอมันซึมเข้ากับสลามดีปุ๊บความลื่นก็จะหายไป โหสลามสูตรนี้ดีจริงๆนะคะ รู้สึกน่าจะเป็นสลามสูตรที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมา โอ้ยติดมือด้วยนะคะ ดูเหมือนจะหายติดมือโอ้ยังพูดทางไม่คันขาดคำเลยนะคะ โอเคสำหรับสลามของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะฟังเสียงจีบนะคะ โหเสียงจิ้มฟินมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวดูตอนยืดนะคะ ชูยืดได้ยาวอีกนะคะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะชน กล้องนะคะ ขี่ฟิว เงายังติดมืออยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ อันนี้นะคะนิดนึงนะคะ เนี่ยจะเห็นว่ามันหนึบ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 นะคะ คือถ้าได้มาเล่นแล้วโอ้โหชอบแน่นอนค่ะ คือยังชอบเลยนะคะ น่าจะเป็นสลามสูตรที่ชอบที่สุดแล้วนะคะ ที่เคยทำมาเนี่ยค่ะจากผิวที่สัมผัสแล้วนะคะ ชอบจริงๆค่ะ เนี่ยมันยืดมากเลยนะคะ แล้วเนื้อมันอุ๊ย <laughs> เนื้อมันแน่น มากเลยนะคะ โอ้ลืมบอกไปนะคะนี่ทำสไลม์สูตรคัสตาร์ดค่ะ โอ้เนื้อมันเหมือนคัสตาร์ดจริงๆนะคะแบบหนึบหนึบงับงับเหมือนเป็นครีมคัสตาร์ดค่ะ โอเคค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสไลม์มันจิ้มฟิตมาก เนี่ยเนื้อดีมากยังเล่นไม่หยุดเลยนะคะเนี่ยเนื้อมันหวานแหววเห็นไหมมันแววแวววาวด้วยนะคะ สีก็สวยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอแค่นี้กันค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย